ที่ดินวิวเขา ทำเลดี ติดถนนดำใกล้คลอง ไร่ละ 1,500,000 บาท เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นส4จ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก มีมาให้เลือกชมกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้เหล่งจะพามาพบกับที่ดินวิวเขาใกล้คลองนะคะ แล้วก็ติดถนนดำด้วย พิกัดที่ดินตรงนี้จะอยู่ตำบลเขาเพิ่ม อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นถนนดำนะคะ ที่สามารถทะลุออกไปเส้น 322 บ้านนาแก่งคอย หรือทะลุไปเส้น 2003 บ้านนาชะอมได้นะคะ ขนาดของที่ดินคือ 4 ไร่ 34 ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ 1,500,000 บาท ราคาเนี้ยเจ้าของรวมค่าโอนค่าภาษีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินนะคะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ในตัวที่ดินของเราเลยนะคะ ที่ดินของเราจะเห็นวิวเขาแบบนี้เลย ชัดๆแบบนี้เลยนะคะ เขาเพิ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นเขาเพิ่มที่วิวเขาค่อนข้างชัดเนาะ ลักษณะที่ดินนะคะจะเป็นที่นาเดิมนะคะ สมัยก่อนทำนาไว้ แต่ตอนนี้มีการเลี้ยงวัวไว้นะคะ อันนี้มีฟาร์มวัวไว้ มีงัวประมาณสัก10กว่าตัวนะคะ แล้วก็ที่ดินของเราเนี่ยจะติดถนนดำอย่างที่เหล่งบอกนะคะ เป็นถนนที่สามารถทะลุออกไปเส้นสี่เลนหรือจะไปชะอมได้นะคะ ตรงเนี้ยที่ดินของเรานะคะ หน้ากว้างนะคะ หน้ากว้างเนี่ยติดถนนเนี่ย 85 เมตรเลยนะคะ แล้วก็ยาวนะคะประมาณ 105 เมตรเนาะ ตรงเนี้ยความสูงจากระดับน้ำทะเลก็คือ 20 เมตรนะคะ แล้วหันหน้าออกถนนเนี่ยจะเป็นทิศตะวันตกเนาะ ตัวตรงที่รถจอดอยู่อะค่ะ ตรงเนี้ยจะมีตัวคลองอยู่นะคะ จะมีคลองส่งน้ำอยู่เนาะ คลองค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมเนาะ เหล่งพาดูตัวลักษณะที่ดินในแปลงเราก่อนเนาะ ดินแถวนี้จะเป็นดินออกร่วนปนทรายนะ วิวเขาแบบโล่งๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนที่วิวเขาค่อนข้างสวยค่อนข้างชัดเลยนะคะ เมื่อคืนฝนตกเยอะน้ำก็จะแฉะนิดนึงนะคะ ถ้าลูกค้าจะถมเนี่ยก็ถมไม่สูงนะคะ ตรงเนี้ยถมประมาณสักเกือบเกือบเมตรนะคะ ก็จะได้เท่ากับถนนลาดยางตรงนี้เลย ก็รูปแปลงก็จะสวยเลยนะ หรือใครถมไม่ถึงก็ได้จะทำแนว slope ก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลย ด้านหน้าก็จะเป็นคลองเนาะ ไฟฟ้าประปามีพร้อมนะคะ อันนี้ไฟฟ้าเนาะ เพื่อนบ้านก็เยอะเลยนะคะ ประปาก็มี ทำบ้านสวนทำสวนผลไม้ก็เหมาะเนาะตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นคลองนะคะ เนี่ย คลองใหญ่เหมือนกันเนาะแต่เขายังไม่ได้ลอกคลอง แล้วก็ในตัวที่ดินของเรานะคะ ก็จะมีบ่อขนาดประมาณ1งานนะคะ1ลูกเนาะ บ่อนี้จะเป็นบ่อน้ำใช้ สามารถเอามาใช้ได้เลย นี่นะคะบ่อน้ำ ฝนตกเมื่อคืนน้ำก็เลยจะเป็นสีขุ่นเพราะว่าดินตรงนี้มันจะเป็นดินออกใสๆเนาะ ประมาณ1งานนะ ขอบเขตก็อยู่ตรงเนี้ยเลยบ่อไปหน่อยนะคะ แล้วก็ไปถึง ตัวเสาไฟฟ้าเสาที่2ตรงเนี้ย85 เมตรเนาะ วิวสวยมากๆเลยทิศตะวันออกของเรานี่ด้านนี้จะเป็นทิศตะวันออก วิวดีเลยนะคะ ตรงนี้นะคะพิกัดใกล้ๆนะคะ จะเป็นถนนเส้นบ้านนาแก่งคอยเนาะ ก็จะไปด้านนี้นะคะ บ้านนาแก่งคอยก็ประมาณ2กิโล วัดเขาส่องกล้องนะคะประมาณ4กิโลน้ำตกกะอางก็ประมาณ6กิโลเทศบาลบ้านนาประมาณ13กิโลโรงพยาบาลนครนายกหรือว่าตัวเมืองนครนายก28กิโลนะคะ หรือวัดระยะจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะประมาณ78กิโลเนาะเดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆเนาะ ที่ดิน4ไร่เนี่ย ขนาดกำลังพอดีเลยแถมยังมีบ่อน้ำด้วยเนาะ เอามาใช้ทำเกษตรได้ตรงนี้เขาปลูกบ้านสวย กันเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยก็บ้านสวยๆนี่ก็บ้านสวยๆนะคะเยอะเลยริมทางเนี่ยที่ออกไปทางชะอมนะคะมีแต่ ทำบ้านพักตากอากาศทำบ้านสวนเกษตรทำฟาร์มเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเป็น ฟาร์มปลูกผักนะคะฟาร์มเมลอนฟาร์มเมลอนก็จะอยู่ด้านนี้เนาะ ตรงนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านไหนมีไอเดียเนาะที่จะมาทำบ้านสวนยามเกษียณทำฟาร์มเกษตรเนาะตรงนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้าเลยนะคะหากสนใจที่ดินแปลงนี้สามารถโทรหาเหล่งได้นะคะโทรหาเหล่งได้ที่เบอร์ 0915466541 หรือจะ add ไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะหากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ